อู้อู้อู้ทุกคนผมเห็นขวดขยับมันดึงขวดเข้ารูแล้วครับ ขวดหายไปแล้วพี่น้อง ขวดหายไปแล้วขวดหายไปแล้ว เฮ้ยปล่อยมันละพี่น้องค่อยๆปล่อยมันละ ปอด จุงกระมาบอกเนี่ยครับผมสวัสดี FC พี่น้องทุกคนครับพามาหาปลาไหลครับผม มากับเหยื่อ เนื้อหมูครับหมักไข่แดงครับผมนะฮะเบ็ด โชกุนเหมือนเดิมเบ็ดดำเบอร์9นะครับเบอร์8เบอร์9นะครับ มาเจออยู่2รูไม่แน่ใจทั้ง2รูครับ รูนี้คือ ลักษณะรูนี้คือมัน ทางเข้ามันใหญ่ผิดปกตินะครับผมแล้วก็ มีหอยอยู่ข้างในนะครับผมปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นปูเนี่ยมันจะไม่เอาหอยเข้าไปข้างในนะครับผม แล้วก็อีรูหนึ่งฝั่งนี้อันนั้นผมไม่แน่ใจว่าใช่รูปลาไหลไหมแต่ว่ามันเลี่ยมๆอยู่นะ ปาก ทางเข้ามันเลี่ยมๆแล้วก็กลมๆนิดนึง เดี๋ยวจะใส่ทั้งสองรูครับแต่ว่า จะใส่รูนี้จะใส่รูนี้ก่อนนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยครับ พยายามจะหามุมตั้งกล้องครับ <laughs> ตั้งไม่ได้พี่น้อง โอ้มันมีแต่กิ่งไม้แล้วก็กลัวกล้องล้มใส่น้ำด้วยครับ เดี๋ยวเราหย่อนไปนะครับผม มาดูกันว่าใช่หรือไม่ใช่ครับผม ถ้าใช่นี่แจ๋วเลยครับ เอาหอยออกมาไม่ได้ด้วยพี่น้อง อย่าได้ไม่ลึกนะครับผม มาดูกันว่าใช่ไหม อ่ะโอเคครับผม มาดูรูนี้ครับ ผมคิดว่าเป็นรูปลาไหลนะ เนี่ยตัวรูใหญ่มากเลย โอ้โคตรใหญ่เลยครับ ถ้าเป็นรูปลาไหลจริงแล้วก็มีตัวนี้โอ้โหสนุกเลยครับผม ลุ้นมันแน่นอน เบ็ดมันจะเหลือประมาณ5-6 คันนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ตามนี้แหละ นะครับผม อันนี้ผมเอามาใส่2คันครับนี่2คัน ตรงนี้รูหนึ่งตรงนี้รูหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่ารูเดียวกันไหมนะครับผม แต่จะใส่เผื่อไว้เลยครับอ่ะเดี๋ยวเราใส่เลย รูสวยมากอ่ะ เห็นไหมครับ ทำไม เดินได้ตื้นแท้ อ่ะไม่เป็นไร ตื้นก็ตื้น อ่ะไม่เป็นไรแค่นี้ก็เอา โอ้โหนี่ลึกเลยครับ เอาละ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับว่าใช่ไหมสภาพหมายครับอย่างสวยเลยพี่น้อง ดูปลาละขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้โหสุดยอดครับผม แม่น่าไปตามเอามา เบ็ดไม้ไผ่มาซิดจริงๆครับผมมาตกปลาจริง ตอนนี้ บ่ายโมง42นะครับผม เดี๋ยวจะนั่งรอสัก สักบ่าย 2:30แล้วกันนะครับผม แล้วก็มากู้กันกู้เบ็ดกัน ครับไปดูว่า จะมีแต้มบ้างไหมนะครับผมที่ใส่มานะฮะไอรูล่าสุด2รูนั่นน่ะผมเอาน้ำไข่แดงอ่ะที่มันเหลือเนี่ย หย่อนลงไปในน้ำมันกระเพื่อมพุ่มวุบวุบแต่กระเพื่อมไม่แรงครับผม ซึ่งแต่ก่อนมันไม่กระเพื่อมนะพอหย่อนไปปุ๊บพอหยอดน้ำไข่แดงไปปุ๊บมันกระเพื่อมแต่มาลุ้นว่า ใช่ปลาไหลไหมถ้าใช่ปลาไหลนี่คือสุดยอดมากครับ รูอย่างใหญ่เลยครับผม มันไม่มีขุยเหมือนปูด้วยนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่า ขอภาวนาขอให้ใช่ครับถ้าใช่นี่แจ๋วเลยแล้วก็ขอให้กินเบ็ดด้วยครับผม ไปครับ นั่งรอแป๊บนึง อู้ทุกคนผมเห็นขวดขยับมันดึงขวดเข้ารูแล้วครับ ปลาไหลแน่นอนแบบนี้ครับกินแล้วครับผม อุ้ยมองมาแต่ไกล โอ้ดึงเข้ารูแล้วครับ เดี๋ยวดูครับผมขวดหายไปแล้วพี่น้อง ขวดหายไปแล้วขวดหายไปแล้ว ขวดหาย โอ้ เฮ้ยนั่น มันเริ่มปล่อยขวดมาแล้ว ดึงอีกแล้วดึงอีกแล้วดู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  โอ้ดึงสมิธขวดเลยครับ ปูทำไม่ได้ครับแบบนี้ครับ ไอ้ไหลใหญ่แน่นอน โอ้โห ไอ้เนี่ยเฉพาะรูมันอะทำนี้นะครับ โอ้ดึงมิดเลยครับพี่น้อง โอ้ โห เชือกตึงไปเยอะเลยครับ อย่าไปสู้นะครับผม ค่อยๆนะครับ เดี๋ยวเบ็ดง้างอีกครับผมผมเคยทำเบ็ดง้างโชกุนเนี่ยครับ โอ้ ผมรู้แล้ว เดี๋ยวหาไม้มาแทงครับ หาไม้มาแทงให้มันตื่น โอ้ หาไม้มาแทงให้มันตื่นอย่าไปสู้ครับ โอ้ ไม่รู้ตัวใหญ่ขนาดไหนครับ โอ้โห โอ้แขนเข้าสบายเลยครับ เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน เดี๋ยวโดนเบ็ด แขนเข้าสบายเลยพี่น้อง ทำเบาๆเดี๋ยว โดนขาตั้งกล้องแย่เลย <laughs> กล้องล้มอีกงานเข้าเลยครับ มาไหม โอ้ แทงเข้าไปครับ เฮ้ยปล่อยมันละพี่น้องค่อยๆปล่อยมันละ ปอด โอ้ ใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วครับ โอ้ โหตะไลใหญ่เลยพี่น้อง โอ้เดี๋ยวขึ้นไปก่อน โอ้เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด โอ้ ผมพูดผิดสักที่ไหนถ้ามันกินนะตัวใหญ่แน่นอนเกือบสับแขนพี่น้อง โอ้ไซโลครับ พอด โอ้ ใหญ่จนสยองอ่ะโอ้ตอนขึ้นมานี่ก็แบบโอ้โห โคตรตื่นเต้นนะพี่น้องโอ้ย สุดยอด โอ้โห เดี๋ยวไม่ได้เอาอันนี้มาด้วย ผมอยู่ที่รถ ก็ว่าใส่เสร็จแล้วก็จะไปหาที่ใส่ต่อ แต่เหนื่อยครับ โอ้โห มันดึงแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บขวดเข้าไปในรูเลยนะ ไม่ดีถ้าเป็นขวดถ้าเป็นไม้นี่ไม่เหลือครับตามตาเหลืองแน่นอน โอ้โห ใหญ่ โลนึงยังไงก็ถึงครับผม โอ้ใหญ่มาก สุดยอดครับผม อ่ะโอเคพี่น้องมาถึงบ้านแล้ว ปลาไหลตะกี้นี้ก็ขายไปแล้วนะครับได้200นะครับผม นี่200ให้เซนุเอาไปขายให้นะครับผม ก็ ตัวก็ค่อนข้างจะใหญ่อยู่โอ้โหใหญ่มากเลยเสียดาย มัน ว่าจะใส่ค้างไว้มันก็ไกลอยู่เนาะพี่น้องว่ามันไกลครับผมเดี๋ยวไว้ข้างหน้าเดี๋ยว ค่อยไปหาอีกนะครับผมเผื่อจะเจออีกนะฮะไม้สวยอยู่ถ้าเอาอีจู้หรือว่าไอ้กับดักปลาไหลหรือว่าลอบปลาไหลเนี่ยไปใส่น่าจะโอเคอยู่นะ น่าจะเข้าแต่ว่าผมใส่มาไม่เคยเข้าเข้าแต่ตัวเล็กนะครับตัวใหญ่ยังไม่เคยเข้าเลยถ้าเกิดเจอเหยื่อดีๆ หาปูตัวใหญ่ได้หลายตัวเดี๋ยวจะเอาไปใส่ดูครับไม้นั้นนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะว่าจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมกันครับผมโอเคครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับผมก็คลิปหน้าจะไปทำอะไรก็กดติดตามไว้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ